อุ้ย คืออะไรอะครับ เป็นเอ่อบลูทูธนะครับ ชวิงประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมก็ ไป โอเคครับก็วันนี้อยู่กับช่อง CFR Rider นะครับวันนี้เราก็จะมา แกะกล่องนะครับผม อันนี้ว่ามีของมาส่งนะครับผมว่า เป็นอะไรข้างในนะครับเราจะมาดูกันนะครับผม เฮ้ย ถุงว่ะ มันคือถุงท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับก็ก็เอาจริงจังนะครับก็เป็นเอ่อบลูทูธนะครับ ซัก หยอกหยอกอันนี้นะครับก็เป็นบลูทูธนะครับบลูทูธอะไรครับทำไมครับบลูทูธทำมันใหญ่ครับก็คือ มันเป็นแบบมันมีของแถมอะไรเยอะข้างในครับก็เป็น นี่นะครับก็เป็นของชื่อเฟซนี่ครับอยู่ตรงนี้นะ ของพี่คนนี้ครับที่ขายต่อนะครับ เป็นมือหนึ่งนะครับเป็นของมือหนึ่ง อันนี้เป็นบลูทูธ วี แปด เอส นะครับผมถ้าจำไม่ผิด นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับเราก็ แกะของมาแล้ว ก็จะเป็นซีลครอบนะครับอย่างดีผมว่ากล่องค่อนข้าง สวยเลยทีเดียวนะครับดูครับเอาดูนะครับอันนี้ขายแป้งนะจ๊ะ ซี เอฟ นะคะพร้อม ซี เอฟ ไหมคะโอ้ทุย นะครับผมก็ ก็เป็น Vimoto นะครับผม ตัวนี้ได้ราคาประมาณอย่าบอกแม่นะครับ สามพัน บาทครับ สามพัน นะครับตัวนี้ก็ จะลอง test นะครับคลิปหน้าว่ามันเป็นยังไงครับอันนี้เรามาแกะกล่อง unbox นะว่าเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าทำไมไม่แกะทีวะเฮียเขารอนานแล้ว วิ่ง <laughs> ก็เป็น กล่อง Vimoto นะครับก็ตัวนี้ ค่อนข้างสวยเลยมีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นของแต่งนะครับเรียกของแต่งแล้วกันอันนี้มันเป็นแบบตัวนี่ไงครอบนี่มีผมก็จะเลือก สีเทานะครับผมสีเขียวใครใครจะเอาก็เอานะครับมาเอาที่บ้านผมนะครับ นี่ครับก็ภายในเดี๋ยว ภายในกล่องเดี๋ยวเราดูบลูทูธที่หลังนะครับแล้วก็มาแกะดูส่วนอื่นกันก่อนนะครับ ส่วนอื่นก็มีอันนี้ก็ โยนทิ้งเอ้ยทุย ครับผม อันนี้ก็เป็น ผ้าครับผ้าเช็ดเดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน ดูตัวใหญ่สุดก่อนนะผมก็ ตัวใหญ่สุด ทุยแล้วว่า ถ้าในสุดก็เป็นเอ่ออันนี้นะครับเป็น ก็เป็นที่รองหมวกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูครับ เดี๋ยวสักครู่ครับผม โอเคครับก็ก็ไปเอาหมวกมานะครับอันนี้เป็นมันเป็นที่วางหมวกนะครับผมเอาไว้แบบถ่ายอินเสิร์ตหมวกอะไรประมาณนี้ก็ ดีกว่าวางพื้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยนะครับก็ตรงนี้ก็จะวางได้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะ เราจะใส่บลูทูธก็ประมาณนี้เลยคือวางได้ไม่ ไม่มีรอยนะเพราะว่ามันเป็นยางนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยาง มันเป็นยางหรืออะไรวะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่านี่ครับประมาณนี้เลย วางได้นะผมก็ เราจะติดตั้งอุปกรณ์อะไรก็วางในนี้เลยนะผมก็ผมว่าโอเคดีนะผม เดี๋ยวเราไปดูภายในเป็นส่วนหนึ่งของ Vimoto ที่เขาแถมมาให้นะผมเดี๋ยวเราจะ ไปดูอีกอันหนึ่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมก็ อันนี้เลยหลักๆนะผมก็จะเป็น บลูทูธนะเป็น บลูทูธนะผมก็เห็นไหมครับ กาวนาเขต
างอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
เป็น วี แปด เอส นะผมก็ เดี๋ยวแกะเลยนะ นี่ครับโอ้ ไม่หมด โอเคครับนี่ครับเป็นอันนี้เป็นได้เป็นกรอบนะเอาไว้ใส่กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะว่าเป็นยังไง นี่ครับ ใส่ยังไงวะนี่ประมาณนี้เลยครับผู้ชมก็ ไป มันมีกาวข้างในตัวนะต้องติดนะครับต้องติดทับอย่างนี้นะครับก็ว่าอยู่ นึกว่าเอาอะไรมาล็อก นึกว่ามันจะเป็นแง่งอะไรมันใส่ได้ก็เป็นกาว สาม เอ็ม นะครับที่ต้องติดทับอีกทีนึง ก็เลือกเอานะครับจะเอาสีไหนนะครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยว บลูทูธที่เราสั่งไปเรียบร้อยนะผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแกะ unbox กันนะผม ก็จะท็อปกว่านะครับกว่า วี แปด นะครับที่ศึกษามาดูนิดหน่อยคืออันนี้เป็นเคส เรียกว่าเคสแล้วกันเดี๋ยวแกะออกก่อนแกะออกลืมแค่กล่องก็กินขาดแล้วอืม ไอ้เหี้ยเมาส์โดน ประมาณนี้เลยนะครับแกะกล่องมาที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอันนี้ ซึ่งแกะมาแล้วก็จะมี ตัวนี้ก็ให้มา มีสามอย่างนะครับสามถุงนะ ก็อันนี้หลายคนสงสัยว่าอันนี้คืออะไรแล้วมันให้มาเพื่ออะไร ก็คือ เป็นของ Vimoto ก็คือแบบเอาไว้ใช้สำหรับการวางหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับผม เวลาเราจะถอดนวมเราชอบวางไว้ตรงนี้แบบวางไงวางพื้น ซึ่งหมวกเราเป็นรอยเราจะเทสให้ดูว่ามันคืออะไร โอเคครับเราก็นี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะผมก็วางหมวกนะครับเอาไว้ service หมวกประมาณนี้ แบบตั้งหมวกเนาะโอเคตั้งแบบแนว แนวนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้ ได้หรือเปล่า นี่ครับเอาแบบ ประมาณนี้ ก็นี่แหละ เราจะถอดนวมจะใส่บลูทูธเราก็สามารถตั้ง หมวกไว้ตรงนี้เพื่อไม่เป็นรอยนะครับผมกันการรอยขีดข่วน ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับที่ผมใช้เป็น เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บเออนี่เป็น อี แปด นะผมก็ ถามว่าดีไหม เอาตรงๆผมพูดตรงๆเลยคือ ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยดี แต่ก็พอฟังได้ก็คือพอแบบเปิดเพลงฟังได้ก็เลยได้ตัดสินใจเอาเล่นของแท้ดูเป็นของ Vimoto V แปด S ไม่ใช่ วี แปด ธรรมดานะผมก็อันนี้เป็นแถมให้มานะผมก็ในกล่องจะมีทุกอันนะน่าจะใช่ แล้วก็เราแกะออกมาข้างในนะผมก็มี อันนี้นะผมก็เป็น อันนี้เป็นไอที่ตีตุ๊กแกที่ต้องตีข้างๆหมวกอันนี้คือ มีไม้ด้วยสองใบเลยโคตรดี โอเคแล้วก็มาดูชิ้นใหญ่เลย เนี่ยผมก็แกะมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีอันนี้นะครับอันนี้ก็คือหนีบข้างๆหมวกที่ผมตั้งให้ดูเมื่อกี้ก็คือจะใช้หนีบสำหรับบลูทูธนะครับตัวนี้มาตั้งหนีบไว้ตรงนี้ผมก็ล็อกไว้ จะมีแบบหนึ่งสองแบบนะผมคือแบบแรกคือแบบหนีบเอาธรรมดาไม่อยากติดกาวไม่กลัวหมวกเป็นรอยยิ่งสีด้านนี้ <laughs> คราบกาวค่อนข้างติด แต่ก็มีน้ำยาที่จะขัดออกได้นะครับเราก็ เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนถ้า สาม เอ็ม ก็ เพื่อความมั่นใจก็คือติด สาม เอ็ม ไปเลยก็จะดีที่สุด นะครับสำหรับผมแนะนำแต่ว่า นี่ก็ได้ ถ้าถ้างานมันดีนี่มันมันหนีบได้เลย คืองานตอนนั้นมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อันนี้นี่ก็เป็นผ้าเช็ดบลูทูธนะผมก็ ก็ยังดีที่แถมมาให้นี่เลย ซึ่งผมรู้สึกว่าประทับใจอย่างหนึ่งนะครับผมก็ใช้เป็น ยู เอส บี Type C ครับผม ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ารุ่นใหม่ๆก็ผลิต ยู เอส บี Type C มาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ก็ดีเลย เพราะว่า ยู เอส บี สาย ยู เอส บี C ธรรมดานี่มัน ตกยุคไปแล้วเนาะเออ อันนี้คือไมค์นะผมมีไมค์สองแบบก็คือไมค์แบบแปะเอาข้างในหมวกซึ่งหมวกเต็มใบหรือหมวกที่ ส่วนมากใช้กันต้องติดในนี้เอาแนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมติดเอาติดตุ๊กแกนะผม ก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือต้อง อันนี้สำหรับหมวกเดินทางพวก หมวกครึ่งใบประมาณนี้นะผมแบบเปิดชิลได้อะไรประมาณนี้เปิดข้างได้ประมาณนี้ก็แนะนำให้ติดอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็อันนี้ จะเป็นลำโพงนะครับผมที่ จะต้องติดกับที่เว้าหูหมวกกันน็อกของเรานะครับเพื่อฟังเพลงนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี แบบยังไงล่ะแบบ GoPro น่ะที่ผมใช้น่ะแต่ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมดีใจอย่างหนึ่งคือ มันเป็นสายแบบสายถักแล้วก็ ยางอีกทีหนึ่งหุ้มซิลิโคนหรือยางนี่ไม่แน่ใจ หุ้มซิลิโคนน่าจะใช่มั้ง นั่นแหละโคตรดี ผมรู้สึกว่าชอบมากเวลาแบบสมมติว่าเราใส่หมวกมันต้องพับใช่ไหมเวลาแบบบีบอย่างนี้เรารัดนวมอย่างนี้ หัวเรายิ่งไปบีบกับสายเผื่อสายขาดในนั้นก็ไม่มีเสียง ก็ตอนนี้ ถือว่าทำออกมาดีมากกับราคาเกือบ สามพัน บาท เอาตีไปเลขกลมๆเลยก็ สามพัน นะผมซื้อผมจัดมาราคา สองพัน สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม นะครับทีเด็ดเลย ทีเด็ดอันนี้ก็เป็นจอยสติ๊กทุยไม่ใช่นะครับผมจะบอกว่าน้ำหนักโคตรเบาเทียบกับหลายๆแบรนด์แล้วตัวนี้เบาเบามาก ไม่รู้ว่ากี่กรัมนะแต่ว่า เบาเบาจริงคือเราติดตั้งตัวนี้ไปเราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ติดเลยก็คือเราจะสามารถลู่ลมแล้วไม่มีอะไรมาดันข้างๆไม่มีอะไรมาต้านข้างๆผมก็ ถือว่าผมคิดว่าน่าจะดีแต่เดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าว่า test test ดูแบตแล้วก็สายต่อไมค์นะครับอันนี้ต่อไมค์อันนี้เสียบแบต ก็มีประมาณนี้อันนี้สายอะไรวะอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอันนี้ผมต้อง สอบถามเพิ่มเติมแล้วผมก็ดูประมาณนี้คร่าวๆนะผม นี่ครับ วี แปด เอส นะผม กล่องโคตรสวยครับดูกล่องแบบ สวยจัดเลยก็คือก็ประมาณนี้แหละครับเออก็แบบเออก็เดี๋ยวเราจะ คลิปหน้านะผมก็เราจะติดตั้งให้ดูนะครับว่าใส่หมวกเป็นยังไงแต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปติดตั้งให้ดูหรือใส่ไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะยากยากพอสมควรสำหรับคนที่ใส่ติดหมวกนะเออ คือกว่าจะใส่ได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยปาเป็นชั่วโมงก็มี เคลียร์นะก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตให้ดูกล่องแล้วก็หูฟังนะครับผม โอเคครับเราไปเจอกันเลยครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ไลค์ Subscribe and share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า